อย่าโกรธกันเลย ยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไปอย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใดช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างช่วยบอกได้ไหม แต่อย่ามาจิตใจให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาท่าแต่เธอจีจ้าฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจีจ้าให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจ้าจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาท่าแต่เธอจีจ้าฉันก็ต้องไป
รอดแล้วอ้าวขอต้อนรับน้องคริสเดอะสตาร์เก้
อ่าสวัสดีครับ
เฮ้ สวัสดีครับโอ้โห
า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหมาแจม
สวัสดีจ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
เป็นไงบ้างครับแจมเมื่อกี้
สนุกดีครับ
สนุกนะฮะ
ตื่นเต้นไหมครับ เป็นรูปแบบเพราะว่าปกติที่เราร้องนี่ร้องเป็นร็อกใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า ทีนี้มาเจอในเวอร์ชันของ
อ๋อคริสไม่ต้องใช้ไม้แล้วครับอ่ามานี่
อ่า
ฮัลโหลอ่า
อ่า
เออ
ครับ
ไม่ใช่อ๋อ
คนไม่ต้องใช้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
แย่งเป็นแย่งของเล่นเด็กเลยเอ
อ่า
อ
อ่า
โอเค เป็นไงครับการแจมเวอร์ชันเมื่อกี้รู้สึกตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้น
ธรรมดานะคริสก็เฉยๆ
ตื่น ตื่นเต้นน้อยกว่าเวอร์ชันร็อกครับเพราะปกติเป็นคนชอบร้องเพลงแบบชิลๆอยู่แล้วครับ
อ๋อคือแสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยเข้าทางเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
พอดี
อ๋อ
พอดีเป๊ะเลยเนอะ
ครับ
คือต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงว่าจริงๆแล้วตอนซ้อมเนี่ยเราซ้อมเป็นเวอร์ที่ซ้อมกับคริสรอบแรกคือซ้อม original version เลย
อ่าใช่
แบบร็อกเลยแล้วก็เกิด
เล่นเล่นเล่นระหว่างว่าง
เล่นเล่นเล่นแจมแจมรอเวลา
เออแจมแจมกัน
ๆปรากฏว่าเอ้ยอยากได้แบบนี้เรามาลองดู
แล้วก็ มาลอง
ก็
ก็ได้อีกแบบ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้คริสแนะนำ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดธรรมดาได้พูดธรรมดา
พี่ไม่ต้องเหน่อดิพี่เหน่อไหมอ่ะ
ทำไมติดสำเนียง
กลัวคริสไม่เข้าใจ
พี่พูดภาษาไทยได้ครับผมแต่ว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เท่านั้นเอง
เอา งั้นให้คริสแนะนำตัวอีกทีก็แล้วกันนะฮะแนะนำ
อ่ะ
อ่าก็สวัสดีครับผมคริส The Star เก้าครับ
ครับผมเป็นใครอะไรยังไงครับเรียนที่ไหนตอนนี้อายุเท่าไหร่
ก็ตอนนี้อายุสิบแปดปีครับเพิ่ง
ครับผม
จบม หกจากออสเตรเลียครับเพิ่งกลับมาไทยเมื่อเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
โอ้
อ๋อนี่ออสเตรเลียเหรอซิดนีย์หรือเมลเบิร์น
อืม ครับผม
โกลด์โคสต์ครับ
อ๋
โกสโพส
อ๋อโกสต์โคส
อถึงกับผงะเลย
งงไปเลย งงไปเลยงงไปเลยงงไปเลย
งงเลย งงเลย
มันคือ มันคืออยู่ตรง
งงไปเลย
มันอยู่ตรงไหนอะโกสต์โคส
ไหนฮะ
มันอยู่ห่าง
ใกล้ๆแยกห้วยขวางหรือว่าเฮ้ย
เพื่อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
มันอยู่ห่างจากบริสเบน
อ๋อบริสเบน
อืม
ประมาณ ขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
อื
เฮ้ยแล้วทำไมคริสทำไมคริสพูดไทยคล่องมาก
ม
ผมโตที่โตที่นี่ครับ
เออ
อ๋อตัวที่นี่
อ๋อจริงๆแล้วคือคริสเป็นลูกครึ่งออสเตรเลียหรือว่าไงครับ
ใช่ครับ ไม่ครับไม่มีออสเตรเลียเลยครับ
อ๋อไม่มีเลย
ไปเกิดที่นั่นเฉยๆครับก็คือ
อ๋อเกิดที่นั่นเฉยๆจริงๆแล้วเป็น
พ่อเป็นคนนิวซีแลนด์แม่เป็นคนอังกฤษครับ
ครับอ๋อไม่มีเชื้อไทยเลย
อ้าว
ไม่มีครับ
แล้ว
เอ้า
ก่อนนะ
ทำไมพูดไทยคล่องเงี้ย
โหเดี๋ยววุ่นมากเลยอันนี้วุ่นมากเลยพ่อพ่อเป็นอะไรนะ
พ่อเป็นคนนิวซีแลนด์ครับ
นิวซีแลนด์แม่เป็นคน
ไอ้ขอชาร์จนิดนึง
อังกฤษครับ
แม่เป็นคนอังกฤษแล้วก็ไปโตที่
ขอชาร์จ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียแต่ก็มาอยู่เมืองไทย
ไม่ไม่หรอกครับมาโตที่ไทยมากกว่าครับ
มาโตที่ไทย
ครับ
เดี๋ยว
แต่ เพราะ
สรุปสรุปชัดๆอีกทีหนึ่งคือคุณพ่อเป็น
พ่อเป็นคนนิวซีแลนด์แม่เป็นคนอังกฤษ
อ่า
ครับผมโต
อ่า
ไปเจอกันที่ออสเตรเลียก็เลยผม
ที่
อ๋อ
ก็เลยเกิดที่ออสเตรเลีย
เกิดที่นั่น
อ๋อ
แต่ว่ามาโตเมืองไทย
เสร็จแล้วก็ย้ายมาที่
อยู่ออสเตรเลียได้แปดปีก็ย้ายมาไทย
ครับผมพอย้ายมาที่ไทยเราก็เลยได้เรียนภาษาไทย
อ๋อ
ครับ
จากโรงเรียนอินเตอร์
ใช่ไอ้ไม่ไม่ครับโรงเรียนไทยครับ
อ๋อ ไม่ อ๋อเข้าเรียนโรงเรียนไทยเลยแสดงว่าตอนอยู่ออสเตรเลียต้องเรียนภาษาไทยมาบ้างแล้ว
อ่า
ครับเอ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาเราเข้ามาโรงเรียนไทยได้
ไม่คิดก่อนไม่ไม่
เอาอย่างนี้ผมว่า
คือคือเคยมีเคยมีการมาไทย
อ๋อกลับมาไทยอยู่เรื่อยๆอ่าฮะ
อยู่ครั้งสองครั้งตอน เคยมาตอนสามขวบตอนห้าขวบ
อ่าตอนนั้นแหละได้รู้ภาษาไทยแล้ว
แต่แต่พอสับสวัสดีครับอะไรอย่างนี้เฉยๆครับไม่ได้อะไรมากครับ
อ๋อได้ง่ายๆนะครับ
พี่ฮะงั้นผมขออนุญาตข้ามนี้เลย หลายโอ้โหหลายประเทศมากงงมาก
มึนเลยนะ เอาเอาเอาคำถามคำถามเป็นทางการเลยดีกว่าว่า
ครับ
คริสชอบเพลงแนวไหนแล้วมีไอดอลป่ะเออ
มีไอชอบเพลงแนว อาร์ แอนด์ บี
อาร์ แอนด์บี
กับเพลงแบบชิลๆสบายๆครับ
อ่าอ่า
แล้วมีไอดอลก็มี
อืม
พี่ตูนครับคือ ชอบฟังร็อก
พี่ตูน
พี่ตู
คือมัน
บอดี้สแลม
นนี่คือ
ครับพี่ตูนบอดี้สแลม
อ๋อ
พี่บี้ครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความพยายามสูงมากครับ
พี่บี
อืม
แล้วก็พี่บีพีรพัฒน์ครับ
พี่บีพีรพัฒน์ออก
พี่บี
อ๋อบีอา
นักร้องแนว
ร้องเก่งหมดเลยนะทั้งสามคนนะครับอ่า
ร์ แอนด์บี Soul นะ อ่าฮะอ่าฮะ แล้วแล้วตัวตัวคริสเนี่ยนอกจากร้องเพลงแล้วยังมีความสามารถในการเล่นดนตรีหรืออื่นๆพิเศษไหมฮะ
เล่นเปียโนครับแล้วก็เล่นทำแล้วก็เล่นทรัมเป็ตครับ
อ๋อเล่นเปียโนได้ ทำเป็ดได้ด้วย
เฮ้ยทำ
อ๋อ
อยู่
เป็ดเหรอ
ครับ
เอ
นี่คือเล่น
อ same same
ได้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เป่าคลาริเนต
เล่นได้
คลาริเนต
อ๋อครับ
พี่ไม่ได้เป่าทำเป็ดแล้วพี่มาแจมเลย
ทำไมถึงเล่นทำเป็ดได้ครับอยู่ในวงโย
อยากจับบ้างอ่ะ
อยู่ในวงโยครับ
ธวาทิต อ๋ออยู่วงโยที่ไหนครับ
ครับ อยู่วงโยของโรงเรียนพดุงนารีครับ
พดุงนารีรู้จักไหมลาดบางแก้ว
อ๋อ เฮ้ยไม่เอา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 เฮ้ยอย่าเตียนี่
ไม่ครับไม่รู้
การแข่งขันมันจบลงแล้ว
ก็พดุงนารีเขาได้แชมป์ถ้วยคอถ้าจำไม่ผิดเมื่อปี
อ๋อถ้วยขอพระราชทาน
เมื่อปี ก่อนๆ
ตอนตอนนั้นคริสลงไหมครับ
ครับ ไม่ไม่อยู่ครับอยู่ออสเตรเลียอยู่
อ๋อไม่ได้ดู
โอเค
ออสเตรเลียแล้วครับ
อ๋ออยู่ออสเตรเลีย
โอเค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 
กลับแล้วครับ
แต่แต่คือตอนเข้าไปก็ได้ได้เล่นกับวงด้วยอ
คริส
อ่าทำไมถึงมาสมัคร
ืม
The Star เก้า
ก็เป็นคนชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วเคยดู
ครับ
The Star เก้าแบบผ่านๆก็เลย
อืมเดอะสตาร์เก้าไม่ได้ไม่ได้ดูอ๋อ
เคยเคยดู The
เอ้ยดู
ให้เดิน
Star
The Star ขอโทษนะ
เดอะสตาร์
อ่า The Star
ครับ โอ้ย
เดอะสตาร์เก้าเราเข้ามาแล้ว
ไปหมดแล้ว ครับก็ เคยดูมาผ่านๆก็เลย
ครับ
คิดว่า เรามาเข้าดู
อืม
คืออยากจะเข้าตั้งแต่สิบหกแล้วครับแต่ไม่จะ
ลองมาสมัครดู
อืม
ติดเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ
อ๋อื
มแล้วพอได้เข้ามาเนี่ย บรรยากาศในการออดิชั่นเป็นไงบ้างฮะตื่นเต้นหรือว่า
รอนานมากครับ
รอนานมากครับ
อ๋อมันรอนานมากครับฝากบอกทีมงานว่ารอนานไปนิดนึงนะครับสำหรับการออดิชั่น
พี่แต่ต้องยอมรับว่าเดอะสตาร์ในคนสมัครเยอะจริงๆโอ้โห
เยอะมากนะฮะ การที่จะเข้ามาไม่ใช่เรื่องง่ายๆการที่ถูกคัดเข้ามา
ความอดทนเนี่ยอันดับแรกแล้วต้องรอก่อน
ต้องรอต้องผ่านการรอ
เพราะว่ามันต้องรอที่จะออดิชั่นทีละคน
ครับผมนี่เรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูด้วยเป็นสองจอเป็นคริสทั้งสองจอเลยนะครับ
อ่านี่นี่ นี่ไหนสองจอเป็นคริสสองจอเฮ้ย นี่
อันนี้คือบรรยากาศออดิชั่นขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ ไม่มีเสียง
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเสีย
นะครับเป็น
เสียงออ
นะฮะไอ้อันนี้ตอนตอนตอนที่ไปออดิชั่นที่ใช้เพลงอะไรเอ่ย
เป็นใบ
อันนี้เป็นเพลงคืนจันทร์ครับ
คืนจันทร์
คืนจันทร์
คือ
ของ
โลโซ
พี่ พี่ดูจาก
ได้
คืน
ปาก
ไหมได้ไหมคืนคืนคืนนี้จันทร์นวลผ่อง
นี้จันทร์นวลนวลพอง
คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมองเมื่อ ถามว่าเธออยู่ที่ใด
ดีครับเสียงปรบมือนะครับโอ้โหยอดเยี่ยมครับ
โอ้โห
ไม่ทันไม่ทัน
นี่
เป็นนิดเดียวเลย
มาแล้วคน
ผมผมลงแค่ขอร์ดเดียวนะ
เกือบพัง
จบเลย จบเลยอะ
เกือบพังผมไม่
ถ้าลงคอร์ดสองตาย
แล้วแล้วขอโทษเมื่อกี้กล้องไม่ได้ตัดมากว่าจะลงคอร์ดแรกได้อะโอ้โห เอฟเฟกต์ตัวไหนบ้างก็เหยียบใหญ่เลย
อ๋อคือใช่คืนใจคือใจ้ดูใจ
เกือบพังโอ ย
เกือบ
ใจใจ
ตื่นเต้นเลยแล้ววันนี้ตอนนี้เป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับพอพี่ๆเขาคอมเมนต์ออกมาอย่างเงี้ยครับ
เละแน่โอ้โห
ครับก็ตื่นเต้นครับ
อืมแล้วเราคิดไหมว่าเราจะเข้า
ไม่ครับ
เหรอคือวันนั้นพิจารณาตัวเองแล้วรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้เข้าอะไรเงี้ยครับ
ครับก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังไปขนาดนั้นก็คือลองไปเข้าดู
รู้สึกว่าอยากไปลองร่วมเฉยๆเข้าไม่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่งอืมใน
ครับ
แล้ว
ที่สุดก็ได้เข้ามาในรอบแปดคน
แล้วพอเข้าไปในบ้านเดอะสตาร์คริสรู้สึกยังไงบ้างเขาสอนอะไรบ้างในในบ้านเดอะสตาร์
ครับ
ก็หลายอย่างครับก็มีฝึกการร้องฝึก การเต้นการ acting ซึ่งก็ได้
อืม
ได้เพิ่มความมั่นใจในตัวเองไป
อืม
จากการฝึกแล้วก็ฝึกนิสัยของตัวเองในการอยู่กับคนส่วนรวม
อืม อยู่ร่วมคน
อ๋อ
ครับ
เยอะๆอืมอืมอืมอันนี้สำคัญมากนะครับ
ขอขอขอหนึ่งข้อของการร้องที่เขาสอนและคริสสามารถแบบจำได้อ๋ออันนี้นี่มีออกกำลังกาย
นี่มีภาพให้ดูด้วย ครับนี่คือการ
อันนี้ทำอะไรอันนี้คือช่วยกัน
การเข้าห้องน้ำฝึกการ <laughs>
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่การเกรงเข่าไอ้บ้า
ทุกคนมันช่วยกันดึงใช่ไหม
อันนี้จะอันนี้จะเป็นบริหาร
หลังขา
ขา
หลังคาครับ
อ่า
นี่การซ้อมกับวงใช่ไหมครับได้ซ้อมกับแบนด์เคยได้ร้องเพลงกับแบนด์บ้างไหมครับก่อนที่จะมาซ้อมตรงนี้
ครับ
อ๋อนี่ไง
ในชีวิต
นี่
ก็มีมีช่วงที่เคยร้องเพลง
อ๋อร้องเพลงแบบว่าเป็นอาชีพกลางคืนด้วยอ๋
กลางคืนครับ
อ๋อ
อที่ไหนครับที่ต่างประเทศหรือว่าที่ประเทศไทย
ที่สารคามครับ
ฮะ
สารคามครับ
สารคามนะครับโอ้โหหลายที่มากแสดงว่าตอนตอนสมัครนี่เป็นตัวแทนของภาคไหนอะครับ
พี่ไม่ต้องไล่
เป็นตัวแทนของภาคเหนือครับเพราะเป็นสมัครอยู่ที่เหนือ
อ๋อภาคเหนือโอเค
ฮะ
เดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
ร้องไง
ร้องที่สารคาม
เดี๋ยวก่อนนะ
ร้องที่สารคามแต่ว่าตอนประกวดไปเป็นตัว
ก็ก็ศึกษาเราเราสามารถไปสมัครตรงที่ตรงไหนก็ได้ที่
คัดเลือกที่ภาคเหนือ
ครับ
เราจะไป
ใช่
คือไปขอนแก่นไม่ทันครับ
แต่ แต่ว่าตอนแรกเลยคือพ่อเป็นนิวซีแลนด์ ยังไงนะไอทีดิ
โอเคโอเคจะเอาทั้งหมดเลยก็
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยว
พ่อเป็นนิวซีแลนด์แม่เป็นอังกฤษผมเกิดที่ออสเตรเลียย้ายมาที่ไทย
เอา แต่ว่าไปอยู่สารคามนี่สมัครเหนือ
เอางี้ เดี๋ยวตอนจบ
เออ
แค่นั้นเลย
ครับอยู่ภาคอีสานสมัครเหนือ
เพจเพจ เดี๋ยวตอนจบพี่ฝากเขียน Family Tree
นี่ที
แล้วพี่ลง Facebook เลย
เออเออ
อ่
เออ
เอ
า
น้องไอ้น้องตอนนั่ง
อไล่ถูก
อ่าต่อไปต่อไปค่ะ
เรื่องคอนเสิร์ตดีกว่าได้ไหมผมอยากรู้วันนี้มากเลยว่าพอได้ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกเป็นไง
อ่าใช่ใช่ อ่า
งงอะดิ
มันจะไม่เหมือนกับบรรยากาศเล่นกลางคืนถูกไหมเล่นกลางคืนเราก็เล่นในร้านเล็กๆใช่ป่ะครับ
ใช่ไหม
เล่นไม่ไม่ครับก็ที่ผมเล่นก็
ร้านใหญ่เหมือนกัน
คืนหนึ่งก็จะมีประมาณพันกว่าคน
มันเอียงไปเยอะจังวะ
พันกว่า
เพราะว่า
เฮ้ย
คนนะ
ตะวันแดงครับเล่น
อ๋
อ๋อ
เป็นมหาสารคามเป็นสาขาใหญ่
อ อืมเพราะฉะนั้นก็จะชินกับบรรยากาศที่คนเยอะ
เวทีอยู่แล้ว
แต่มันคนละ feel คือเขาไม่ได้มาตั้งใจฟังเฉพาะนักร้องอย่างเดียวคือเขามาเขามาเที่ยวเขามาสนุกครับ
ๆคนละ feel สีเขียวอ๋อโทษ อ่า อ่า อืมเขามากินข้าวเขามาเพลินๆแต่ว่าวันที่ประกวดเนี่ยคือทุกคนจ้องเราเต็มที่แถมมีคนตัดสินเราอีกต่างหากเราต้องแข่งกับคนอื่นด้วย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
บรรยากาศมันกดดันมากน้อยแค่ไหนยังไงฮะ
ก็ พอสมควรครับเพราะว่าไม่เคย
ไม่เคยมาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้
ไม่เคยมา ใช่ครับที่จะมีคนมาตัดสินหลังจากเราร้องเสร็จอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อื มอืมแล้วตอนพออ่ะเดี๋ยวพี่หัวเราะอะไรกันฮะ
พี่พลเป็นไร ก็เป็นไร
ผมก็สงสัยนะ
ผม จะงักอยู่คำถามที่แล้ว ลงตัวแทนภาคเหนือ ผมแบบเฮ้ย
ผมร้องอยู่สารคาม
สารคาม
น้ำตาไหลแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องซูมมาหน่อยน้ำตาไหล
แบบ
อันอันอยู่ด้วยอ่ะ
ผมวนอยู่
รู้รู้ว่าโหไปหลายที่กันเนาะ
โอ
น้ำตาไหลเล้ย
ยน้ำตาไหลเลยอ่ะ
นี่นี่เรามีบรรยากาศการประกวดด้วยนะครับ
อ๋อเพลงนี้เลยเพลงนี้
ใช้เพลงนี้
อ๋อเพลง
เลย
นั่นเอง
นี้เลยเพลงนี้เลย
นะครับ อันนี้คือภาพล่าสุดของเมื่อวันเสาร์นี้ใช่ไหมครับจริงๆ The Star เนี่ยขึ้นมาสองครั้งแล้วถูกไหมครับขึ้นเวทีใหญ่มาสองครั้งยัง
นี่เป็นครั้งที่สาม
ครั้งที่สามอ๋อสามแล้วสามแล้วนะครับ
ผมอีกนิดนึงได้ไหม
อืม
คิดคุยกับพี่เคนคิดเมื่อยคอป่ะ
มาต้องหันมาถึงนี่
อย่างเงี้ย หันอยู่นะ
คือทางทางบ้านดูไม่รู้หรอกว่าต้องหันเยอะขนาด
อ่ะ
เออต้อง
นี้
ขอถามคำถามนี้อาทิตย์ที่ผ่านมาโดนโหวตออกคริสรู้สึกยังไง
ก็ เหมือนทำใจไว้แล้วเหมือนมีความรู้สึกว่าอาทิตย์นี้เราจะออกครับแล้ว
อืมเพราะ
ทำไมอ่ะ
ไม่
อะไร
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันลึกๆมันรู้สึกว่าอย่างนี้ครับ
คิดว่าเราพลาดตรงไหนครับ
อาจจะเป็นเพราะแบบใน daily ของสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นเงียบๆเป็น
อือหือ เป็น
คนเงียบ
คือ
คือ
หมอหมอห้ามสั่ง
ห้ามใช้
ห้ามใช้
เขาสั่งห้ามใช้
เสียง
เสียงห้ามใช้เสียง
เสียงก็เลย
อืม
อ๋อ
อาจจะน่าเบื่ออะไรอย่างนี้ด้วย
อ่าคนเห็นเราก็เลยแบบเอ๊ะไม่ไม่ได้เห็นการเคลื่อนไหวของเราเลยอะไรทำนองนั้น
ครับ ครับ ครับ
อืมอืมอืม
อืมแต่เรื่องการ perform นะครับเราพิจารณาตัวเองแล้วออกมาทำได้ดีเหมือนกับที่ซ้อมไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทำได้ดีกว่าตอนซ้อมครับตอนซ้อม
อ่า
อืม
ตอนซ้อมเกรงครับ
อ่า
เกรงพอสมควร
อ่าฮะอ่าฮะพอขึ้นเวทีปุ๊บทุกอย่างปลดปล่อยเต็มที่
ครับ
อืม
ก็คิดว่าเออวันนี้คงเป็นวันสุดท้ายของเราแล้ว
อื
ก็ทำให้เต็มที่ดีกว่า
ม อ่ะจากทั้งหมดครับที่อยู่มาทั้งหมดเลยคิดว่าได้อะไรจาก The Star บ้างครับ
ได้ ฝึกความมั่นใจของตัวเองได้
อือฮึ
ปรับบุคลิกตัวเองให้ดีขึ้น
อือฮึ
ปรับนิสัยให้ดีขึ้น
อืม
ได้ฝึกการเข้ากับคนส่วนรวม
อืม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 
ครับแล้วก็ได้ฝึกการพูดให้ชัดขึ้น
อือฮึ
พูดให้รู้เรื่องขึ้น
พูดภาษาไทยให้รู้เรื่องอ่าฮะมันยากไหมครับการที่เราเป็นลูกครึ่งแล้วเราใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เราต้องมาอยู่ร่วมกับคนไทยอะไรเงี้ยมันแปลกกว่าคนอื่นนะหน้าตาเราก็แปลกกว่าเขาอะไรเงี้ยครับ
ช่วงที่มาแรก
ไม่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 คือคือเป็นอีกสายพันธุ์คือผมไม่ได้ว่าคือจะบอกว่าเขาหล่อกว่าคนอื่นอย่างนี้
เขาเป็นฝรั่ง ไม่แต่เขาเขาเป็นฝรั่งที่ผู้ชายทัดคนคนน่าจะงงไง
เออ
ๆครับขอโทษนะครับพูดชัยทัศน์
พูดไทย
พี่ยังพูดไม่ชัดเลย
พูดชัดคือนี่ผมมองตรงผมบอกตามตรงนะในระหว่างที่ที่นั่งสัมภาษณ์เนี้ยผมดูไปแล้วคุยผมงงมากเลย
มองกล้อง
ผมแบบผมงงมากเออพูดชัดขนาดนี้นะ
ว่าทำไมพูดชัดขนาดนี้เออ เออเออเออ
โอเคโอเค
หลังจากนี้ทำอะไรต่อคริส
ไปอยู่ที่ไหนมา
เออเฮ้ยพี่ถามถามอะไรเนี่ย
ทางนี้จะทำอะไรต่อตอนไหน
เดี๋ยวดิของผมก็ยังไม่ตอบเลยอะว่าผม
ก็
อ๋อ
อยากรู้ว่ามันยากไหมการที่ต้องปรับตัวเข้ากับคนแบบคนไทยอะไรเงี้ย
ช่วงช่วงแรกอาจจะยากช่วงมาแรกๆ
อืมมีคน
แต่ก็จำไม่ได้แล้วมันนานแล้วครับจำจำจำไม่ได้ว่าว่ายากแค่ไหน
อ๋อมันนานแล้วนะครับสามสี่ปี อืมอืม
ก็มันก็ประมาณแปดปีที่แล้วนะครับ
อืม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 โอเคโอเคได้ครับอ่าพี่พลพี่พลสงสัยไหม
ถามว่าอ่ะเนี่ยตอนนี้ถูกโหวตออกจากบ้านแล้วทำอะไรต่อมีได้คุยกับทางค่ายไหม
ก็ ยังยังไม่ค่อยแน่ใจตอนนี้ก็เดินทางออกรายการต่างๆในแต่ละวันอยู่ครับก็
อืม
ยังไม่มีการฝึกซ้อมร้องเพลงอะไรก็ยังก็พักอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ
นี่มันอันนี้มันเหมือนแบบทางค่ายก็เหมือนแบบโปรโมทไปเลยทางเดอะสตาร์เหมือนโปรโมท
อืม อ่าใช่ใช่
ต้องมีจริงๆผมว่าต้องมีชิ้นงาน
ไม่ได้จะมีอาจจะมีอะไรบางอย่าง
ใช่
ก็รอดูแล้วกัน
ใช่ใช่ ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่
เอางี้ให้น้องเขาเปลี่ยนคอหน่อยเดี๋ยวผมถามให้
อ่า อ่า
สบายขึ้นไหมนิดนึงนะ อยากอยากให้ฝากถึงเพื่อนที่เหลืออีกหกคนหน่อย
เออ
สมมติว่าเขาดูอยู่ตอนนี้
เชื่อเขาดูอยู่ตอนนี้
ก็อยากให้ทุกคนทำเต็มที่ครับ
อืม
วิกลูกทุ่งอาจจะไม่ถนัดกันบ้างแต่ก็ทำให้มันเต็มที่
อืม
แล้ว อย่าอย่าอย่าเกรงอย่ากังวล แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้เราจะออกไหมทำเต็มที่ก็พอแล้วครับ
อ่ะให้ฝากถึงน้องๆทางบ้านที่มีความฝันและเขาอยากจะมาประกวดเดอะสตาร์
เตรียมตัวยังไงบ้างเออ
เออยังไง
ก็เชื่อว่ามีน้องๆที่มีความสามารถเยอะอยู่แน่นอน แล้วก็คงจะมีคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกก็อยากให้แสดงออกมาครับเพราะ ให้คนไทยได้เห็นให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็นครับไม่งั้นเราไม่มีวันรู้ว่ามีคนอยู่ข้างนอกนั้นก็ มั่นใจไว้ครับคือโอกาสไหนมาก็คว้าไว้เลยครับ
อือหือยอดเยี่ยมมาก
ต้องครับยอดเยี่ยม
โอ้โห ยาวมาก
อ่ะสุดท้ายครับอยากให้ฝากผลงานนิดนึงว่าตอนนี้มีผลงานอะไรไหมหรือว่าช่องทางในการที่จะติดต่อเราอย่างเงี้ยมี channel บน
เออ ใช่ Facebook อะไรอย่างนี้
YouTube ไหมมี Facebook ไหม
ก็มี มีแฟนเพจ Facebook ก็เขียนได้ search ได้โดยเขียนว่าคริสเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็
ครับ
The Star เก้าเป็นภาษาอังกฤษครับ
อ๋อเธอชื่อคริส The Star เก้านะครับอ่า
โอเค นะครับอย่างนั้น
มี YouTube Channel ของเราเองไหมครับมีร้องเพลง cover อะไรไหมยังไม่มีนะโอเคก็ติดตามได้ทาง
อย่าง
Facebook แล้วกันนะครับ
ครับขอบคุณคริสมากนะครับที่มาแนะนำแล้วก็มาร่วมแจมกับทั้งเราสามคนด้วยนะครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณคริสมากครับที่สวัสดีครับ ครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี